ต่อไปนะครับสามเณรขอกราบอาราธนานิมนต์สามเณรนิรันดร์สุขชั่วนิรันดร์ครับ ท่านจะมาเทศน์เนื่องในโอกาสงานบวชนะครับกราบนิมนต์ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปิยโตชายเตโสโก ปิยโตชายเตภยัง ปิยโตวิปมุตตัสสะ นัตถิโสโกกุโตภยันติณบัดนี้ อาตมภาพ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในปิยกถา พรรณนาถึงความรัก เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญาราศี ให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มาประชุมกันเนื่องในงานบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ เป็นลำดับสืบต่อไป อันว่าความรักนี้มีทั่วทุกตัวสัตว์ เพราะมันยากที่จะหักอารมณ์ข่มกิเลส หากยังไม่ได้บรรลุคุณวิเศษเหมือนพระอรหันต์ ความรักนั้น จะเกิดขึ้นอยู่ในรูปแบบไหนก็ตาม ย่อมประทานความทุกข์ให้แก่ผู้ครอบครอง ความรักนั้น แบ่งได้เป็นสองประเภท ความรัก ที่เป็นฝ่ายกุศล ก็ได้แก่ความเมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข และกรุณา รักปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ ส่วนความรักที่เป็นฝ่ายอกุศล ก็ได้แก่กามตัณหา คือความใคร่อยากได้สิ่งของที่เรารัก ซึ่งของสิ่งนั้นเป็นของที่ไม่จีรังยั่งยืน เมื่ออยากได้ ก็ต้องแย่งชิงจนเป็นทุกข์ เมื่อได้แล้วพลัดพราก ก็เป็นทุกข์อีก สมดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ดังจะได้ ยกสาธกยกนิทานโบราณเล่าขานตำนานถึงความรัก ของนางกุณฑลเกสี อันมีในพระธรรมบทว่า การครั้งหนึ่ง ธิดาของเศรษฐีผู้มีทรัพย์ อาศัยอยู่ในปราสาทอันประดับด้วยชั้นเจ็ด ที่ผู้เป็นพ่อ ก่อสร้างไว้ให้ เพราะความหวงแหน ไม่อยากให้ชายใดมาแตะต้อง ลูกสาวผู้เป็นที่รัก วันหนึ่ง ลูกสาว ยืนอยู่ปราสาทที่ชั้นเจ็ด แต่นายเนตรยังแลไปต้อง จึงไม่พ้นห่วงคล้องแห่งความรัก พัสดีเขาแห่ชนแห่โจรป่า ต้องคือคามาแห่ประจานเพราะโจรมันใจพาลก็จะต้องนำไปประหารตามธรรมเนียมประเพณี แต่เอาด้วยอำนาจบุพเพสันนิวาส ธิดาเศรษฐี ผู้มีทรัพย์ จึงไปหลงรักโจร ดังพระบาลีที่ว่า ปุเพวสันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนวา เอวันตังชายเตเปมังอุปปลังวะยโถทะเก ความรักเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุสองประการ คือการอยู่ร่วมกันในกาลก่อน และการเกื้อกูลกันในปัจจุบัน ประดุจดังดอกบัวเกิดขึ้นได้เพราะน้ำและโคลนตม ธิดา ก็ทนเสียงเรียกร้องของหัวใจไม่ไหว จึงไปบอกแก่บิดาว่าพ่อจ๋า ลูกอยากได้โจรผู้นั้นมาเป็นสามี เศรษฐีจึงกล่าวว่า แผ่นดินไม่ไร้เท่าใบพุทรา เหตุใดลูกจ๋าจึงปรารถนาบุคคลเช่นนี้ ธิดาอ้อนวอนว่าพ่อจ๋า หากพ่อยังปรารถนาให้ลูกมีชีวีโปรดช่วยเขาคนนี้สักครั้งเถิดเอ่ย ด้วยความรักลูก จึงไปติดสินบนผู้คุม ประกันตัวโจรหนุ่มคนนี้ออกมา เมื่อมาแต่งงานการฉันสามีภรรยา ฝ่ายโจรป่าก็ไม่ทิ้งสันดานเดิม จึงได้เริ่มคิดอุบายว่า นางนี่ช่างโง่นัก ที่มาหลงรักคนฉลาดอย่างเรา เราไม่ได้รักนางจริง เราจะหลอกนางไปฆ่าทิ้ง ชิงสมบัติเอาไปตั้งตัวใหม่จะดีกว่า ก็เลยพูดเป็นเชิงอุบายว่า ที่รักจ๋า ก่อนที่พี่จะมา พี่ได้บนบานศาลกล่าวกับรุกขเทวดาในป่าใหญ่ ว่าหากพี่พ้นภัย พี่จะไปทำการบวงสรวง ขอให้น้องได้แต่งตัวสวยๆด้วยเครื่องประดับเพชรนิลจินดาทั้งปวงไปบวงสรวงกับพี่ชาย อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ฝ่ายนางก็ใจอ่อน ตามไปกับเขา เมารักจนลึก หลงลืมความรักความห่วงใย ของพ่อ ผู้เปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูกแต่ได้แต่ดันไปหลง คารมของคนพาลสันดานเจ้าเล่ห์ ประดุจดังภาษิตที่ว่า ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน เมื่อถึงกลางป่าเมื่อถึงทางกลางป่า ฝ่ายโจรได้ท่า เวลาเหมาะ จึงเงื้อดาบขึ้นมา จะปลิดชีวิตนาง ขณะนั้น นางก็คิดในใจว่า ผู้ชายที่เรารักหนักหนา ไม่เคยรักเราจริง จะฆ่าเราทิ้งเราชิงสมบัติไป นางกุณฑลเกสี ได้เผชิญเคราะห์ใหญ่ครั้งนี้ เหมือนดังพระบาลีที่ว่าปิยโตชัยเตพยัง ภัยย่อมเกิดแก่ของที่รัก จากที่โง่มานาน ก็ตาสว่าง จากเมารักเมื่อความตายถึงตัวก็ส่างเมา ประดุจราหูเคลื่อนออกจากดวงจันทร์ ประดุจดวงตะวัน ชำระความมืดหลังรุ่งสาง นางจึงได้ตอบเป็นอุบายไปว่า หากวันนี้ ฉันจะต้องจากคุณไปจริงๆขอให้ฉันได้กอดคุณสักครั้งจะได้ไหม ฝ่ายโจรป่าก็รำคาญใจเป็นยิ่งนัก ตอบว่า จะทำอะไรก็ทำมา ฉันอยากฆ่าเธอจะแย่อยู่แล้ว ฝ่ายผู้หญิง ก็กล่าวต่อไปว่า จะกอดตรงนี้ไม่ได้ ฉันอยากหยุดลมหายใจแห่งรักครั้งสุดท้าย ไว้ที่ปลายหน้าผาที่สวยงามนั้น ฝ่ายโจรหงุดหงิดใจ รีบกระชากฝ่ายหญิง ฉุดกระชากลากขึ้นไปถึงยอดภูเขา ฝ่ายธิดาก็ทำเป็นเขินอาย จึงสั่งโจรให้หันหลังไป เมื่อโจรพลั้งเผลอ ก็ผลักโจรตกเหวจนร่างกายแหลกเหลวเลือดอาบบนโขดหิน สิ้นชีวิตในที่สุด ฝ่ายนางกุณฑลเกสี จึงได้กล่าวสอนตนว่า เราโง่มานาน บัดนี้เราฉลาดแล้ว ฉันจะฆ่าความรักให้ได้ และฉันจะไม่ยอมตายตามเขาไป ฉันจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีค่า เพราะเสียเวลากับความรักมากพอแล้ว เขาไม่รักใยจากง้อก็ช่างเขา เพราะความเหงาของเรานี้มีกุศล ได้แต่มองใครๆมาหลายคน มามองตนเสียบ้างเป็นบางที นางกุณฑลเกสี แม้จะเป็นสตรีเพศ ก็เป็นผู้หญิงที่ใจเด็ด ยอมโกนหัว บวชเป็นพระภิกษุณี ยอมเสียสละเส้นผมบนศีรษะเพียงเล็กน้อย ดีกว่าเสียน้ำตาเป็นร้อยครั้งเพราะความรัก ท่วมท้นมหาสมุทรทั้งสี่ ความทุกข์ในวัฏสังสารนี้มันมีมากนัก สรุปความว่าการบวชมาจากภาษาบาลีว่าปวัชชะ แปลว่าเว้นทั่ว คือเว้นจากสิ่งอันชวนให้รัก ชักให้หลงอยู่ในดงของความทุกข์ เพราะความรักนั้น มันก็เปรียบเสมือนดอกไม้ที่เรียงรายอยู่ตรงหน้าพระพุทธรูป ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่นี้ หากเป็นดอกไม้พลาสติก ก็เปรียบเสมือนความรักที่จอมปลอม หากเป็นดอกไม้หอมๆ ก็เปรียบเสมือนรักแท้ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ ความรักย่อมมีจุดจบ คือความทุกข์ ผู้ใดตัดความรักแล้วเข้ามาบวช ย่อมจะได้อานิสงส์แห่งการบรรพชา คือสามารถพ้นทุกภัยในวัฏสังสาร สมดังพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเบื้องต้นนั้นว่า ปิยโตชายเตโสโก ปิยโตชายเตพยัง ปิยโตวิปมุตตัสสะ นัตถิโสโกกุโตพยัง ภัย ความโศกย่อมเกิดแต่ของที่รัก ภัยก็เกิดแต่ของที่รัก พ้นจากความรักเสียได้ โศกและภัย ย่อมไม่มี มีนัยยะดังพรรณนามาชนี้ เทศนาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งพระเทศนา ขออาราธนาบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และด้วยเดชะกุศล แห่งการมาร่วมงานบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง เจริญยิ่งด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวันนะสุขะพละ พรั่งพร้อมด้วยปฏิภาณคุณสารธนสารสมบัติ สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ พึงประสงค์โดยชอบประกอบด้วยธรรม ทั่วกันทุกท่านทุกประการ อาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในปิยกถา ก็พอ สมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มี ด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา มะนิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยปิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขัง พลัง
ครับก็ ขอโอกาส